สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีทุกคนครับมื้อนี้ก็สิพาทุกคนเข้าสวนบักซิดานะครับเนาะมาหาเลาะเบิ่งบักซิดาเฮาครับเนาะ หลังจากที่เฮาเก็บ หน่วยไปแล้วนะครับแต่ก็สิมีหน่วยที่หลงเหลืออยู่เฮาก็มาเบิ่งครับพี่น้องหน่วยหลงเหลือเป็นหน่วยที่เฮาบ่ได้ห่อนะครับเนาะผิวเพิ่นอาจจะบ่สวยครับแต่ว่ารสชาติเพิ่นก็ยังโอเคนะครับไปเบิ่งกันครับผม ครับนี่ก็สิเป็นบักซิดาหรือว่าฝรั่งพันธุ์
สาลี่ทองนะครับพี่น้องเนาะ
เป็นฝรั่งไร้เมล็ด 100% ครับเนาะตัวนี้คือสิบ่ได้ห่อนะครับเนาะ ก็คือ มันหลงเหลือไปจากการห่อนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังมีหน่วย พอให้ได้กินนะครับมีเนื้อรสชาติก็ดีคือเก่าครับผมแต่ว่าเปลือกเพิ่นบ่สวยแค่นั้นนะครับแล้วก็เป็นบ่เป็นที่ต้องการของตลาดครับเนาะแต่ว่าหน่วยเพิ่นก็ งามครับหน่วยงามอยู่แต่ว่าผิวเพิ่นบ่สวยนะครับ ครับแต่ว่าเพิ่นก็สิหลงเหลืออยู่หลายนะครับเนาะพอได้กินอยู่ครับ ต้นมักซิดาไร้เมล็ด 100% ครับผมมาเก็บกันครับ ครับพี่น้อง ก็เป็นผลไม้นะครับเนาะกินได้นะฮะถ้าเราไปตลาดเราก็ต้องซื้อนะครับแต่ว่านี่เราเขาสวนเราบ่ต้องซื้อนะครับเนาะเพราะว่าเป็นของของเราเองครับกินได้ปลอดภัยครับ 100% บ่มีสารเคมีครับผม ปลูกได้กินได้เลยครับ กินสดๆเลยครับ กรอบครับพี่น้องหวาน ที่อย่างเดียวคือผิวเพิ่นบ่สวยนะครับเนาะแต่ผู้บ่ซีเรียสเรื่องความงามครับ กินได้เลยครับ
ครับนี่แหละคือความสุขของคนปลูกนะครับเนาะพอเห็นผลผลิตได้ผลผลิตขึ้นมาได้กินนะครับเนาะก็ถือว่า ความโชคดีนะครับนะถือว่าเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะครับของคนปลูกพืชนะครับเนาะ
ครับพี่น้อง สาลี่ทองครับ ที่หลงเหลือจากการห่อนะครับเนาะห่อบ่หมด กบบักซิดาเฮาหลังจากเฮาเก็บหน่วยแล้วนะครับเนาะเฮาก็สิตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งเตรียมใส่ปุ๋ย บำรุงต้นเพิ่นให้เพิ่นออกดอกในปลายปีนะครับเนาะช่วงปลายปีนี้ครับ ครับผมนี่ก็เป็นแหล่งอาหารอีกทางหนึ่งนะครับเนาะที่ปลูกไว้ สร้างเป็นแหล่งอาหารไว้ครับ เพื่อให้ลูกให้หลานเฮาได้กินผลไม้ที่ดีนะครับเนาะปลอดภัยจากสารพิษนะครับ ครับเฮาก็ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้หลายนะครับ ในสวนของเฮาครับผม ก็ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ติดสวนไว้ครับบริเวณแถวนี้สมัยก่อนนะครับเนาะบริเวณแถวนี้สมัยก่อนจะเป็นนานะครับเนาะเป็นไร่นาปลูกเขานะครับ แต่ว่าพอปลูกเขาไปมามันก็มีที่พ่อได้ปลูกเลยครับเลย ปรับมาเป็นสวนมักซิดาปลูกได้ประมาณ50ต้นครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับเนาะก็มีบักม่วงแหน่มีสวนข่านะครับเนาะสวนดอกกระเจียวครับ ครับที่นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งติดตามกันมานะครับเนาะ กด Subscribe ครับช่องแจ้วบ้านเฮาครับผมหรือสิเป็น Facebook ครับ สวนเกษตรจินดาทวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมก่อนจากกันไปก็ขอให้ทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห้งครับผมสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ